เมื่อสายป่วนป่วนผู้สาวใน Messenger ด้วยเพลงทรงอย่างแบด ทรงอย่างแบด
Bad boy ผู้พ่อหนุ่ม bad boy
บ่แม่นผู้หนุ่มคนไทยบ่
ส่งยัง bad
เซ็ตกะบ่ตอบ <laughs> เฮ้เฮ้เฮ้ ทรงยังแบด แซดยังว่าง
<laughs>
ทรงยังแบด
แซดยังบอย
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
จั่งใดต่อ <laughs>
ส่งยัง bad อ่าเล่นคอนเทนต์มาฮ่าฮ่าฮ่า
ทรงยังแบด แซดยังแบด แซดยังบอย โอ้ย <laughs> เธอไม่อินกับผู้ชายแบดมอย ทรงยังแบด แซดยังบอย เธอไม่รัก ฉันก็คงต้องไป ห้องบ่เป็นเว้ยบัดนี้ ทรงยังแบด
อีกี้มันเป็นสกอย
ผิดเพลงแล้ว
ร่วมกันได้ เฮ้เฮ้เฮ้
ทรงยัง bad แซดยังเท่ ทรงยัง bad
อะไร
แซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy จงยัง bad แซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องไป
เอิมอีหยังวะ
จงยัง bad แซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy
ทรงยังแบด
แซดยังบอยเธอไม่รักฉันก็คงต้องไปจงปนุ bad boy bad boy
ทรงยังแบด
แซดยังบอย
ไปเธอไป
ก็ไม่นุ่มกูสบอย
อย่าลืมกดติดตาม